สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ และจ๋าก็ต้องขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่อยู่ที่ไทยและที่ต่างประเทศนะ วันนี้นะคะบรรยากาศนะคะ อันนี้จะเป็นป่ากระหล่ำนะคะ ซึ่งจ๋าก็ได้ทำรอบนี้นะทำไร่ไปๆนะคะ หลายท่านนะคะ ถามหาบรรยากาศบ้านๆนะคะอ่ะจ๋าจัดให้นะคะสำหรับวันนี้เนาะบรรยากาศนะคะ ข้างหลังนี้อ่ะเดี๋ยวจะมองมองไม่ค่อยเห็นนะอ่ะบรรยากาศข้างหลังนี้นะคะจะถ้ามองจากตรงนี้นะคะ จะเข้าไปอยู่ในบ้านของจ๋านะคะ แต่อันนี้จะเป็นป่าผักนะคะ ป่ากระหล่ำอ่ะเดี๋ยวดูนะคะชัดๆนะเออน่าจะขาว พกแป้งมาเต็มที่เลยนะคะ วันนี้นะมีสิ่งดีๆมาฝาก เอฟ ซี เสมอนะคะสำหรับคลิปแต่ละคลิปที่จ๋าลงไปนะอ่ะเดี๋ยวจะมองเป็นมืดๆอ่ะวันนี้นะคะ แนวทางที่จ๋าเอามาฝากนะคะ จะเป็นอ่าเลขนี้นะ ซึ่งหลายท่านบอกว่าใต้ดินน่ะน่าจะซื้อไม่ได้แล้วน่าจะอั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในเว็บอ่ะถ้าเปิดปุ๊บอ่ะให้ให้จัดเลยนะคะ จะเป็นเลขพลิกชีวิตนะคะอ่ะแล้วก็จะมีแนวทางนะคะมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะสำหรับวันนี้เนาะแต่ว่าก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะชอบไหมนะคะ อาจจะมีเลขพลิกชีวิตใต้ดินอั้นนะคะ แต่ว่าที่เลขชุดตัวเลขที่จ๋าชอบคักๆมากๆอ่ะมันจะมีอยู่นะคะอ่ะวันนี้นะคะจ๋ามีสิ่งดีๆเอามาฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะคะอ่ะวันนี้นะคะ หลายท่านนะคะน่าจะรู้จักนะคะกับนมนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นนมอ่าวัวแดงนะคะ เป็นนมวัวแดงที่จ๋าเอามาฝาก เอฟ ซี นะคะทำไมจ๋าถึงเอามาฝาก เอฟ ซี ซึ่งหลายท่านก็อาจจะบอกว่าเออก็มีขายตามร้านค้าทั่วไปแต่นะคะในวันนี้นะจ๋าที่จ๋าเอามาแจ้ง เอฟ ซี นะคะ ก็คือว่านมวัวแดงที่จ๋าเอามาฝากในวันนี้นะ คือว่าตามตามตามร้านค้านะ เอฟ ซี น่าจะไปซื้อในกล่องละสิบบาทใช่ไหมแต่วันนี้นะคะอ่าจะมีจะมีข้อเสนอ <laughs> ไม่ใช่ข้อเสนอเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าโปรเออไม่ใช่โปรก็คือว่านมวัวแดงเนี่ยหลายท่านนะน่าจะรู้จักนะคะ แล้วก็ซื้อซื้อทานนะให้ให้เด็กๆทานนะคะ หรือว่าอย่างจ๋าก็ทานเองนะคะ ก็ตอนเช้าหนึ่งกล่องแล้วก็ตอนตอนเย็นอ่ะก่อนนอนอีกหนึ่งกล่องนะหนึ่งแพ็คนะคะตามตามที่เราเราซื้อแบบว่าเป็นกล่องกล่องละสิบบาทใช่ไหมแต่ว่านะคะในคลิปนี้นะคะในครั้งนี้จ๋าอ่ามีมีแบบว่ายกลังอ่ะถ้านะคะในวันนี้หนึ่งลังนะคะ มีโปรนะคะหนึ่งลังนะหนึ่งลังหนึ่งร้อยสี่สิบบาทก็ตามปกตินะคะหนึ่งลังอ่ะจะมีอยู่สามสิบหกกล่องหรือว่าหกแพ็คนะคะหนึ่งกล่องอ่าหนึ่งลังอ่ะหนึ่งลังกระดาษนะคะ มีหกแพ็คหรือว่าถ้าเป็นกล่องแบบนี้นะคะ กล่องแบบนี้นะคะ จะมีทั้งหมดสามสิบหกกล่องนะจะมีสามสิบหกกล่อง ซึ่งราคานะคะหนึ่งลังหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าจัดส่งเจ็ดสิบนะอย่างใครที่อยู่พื้นที่ไกลๆนะคะจากสมุทรสาครนะคะ อ่าจะมีค่าจัดส่งนะแต่ถ้าว่าอยู่ใกล้อ่ะถ้าตามร้านค้าเนาะน่าจะได้แบบว่า ส่วนลดเยอะนะคะแล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าได้ได้กำไรเต็มที่อ่ะแต่ถ้าอย่างเราเราเนาะก็ประหยัดอ่ะประหยัดหนึ่งลังนะคะหนึ่งลังนะสามสิบหกกล่องนะประหยัดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะอันนี้คือ ถ้ามีค่าจัดส่งเจ็ดสิบจะสองร้อยสิบบาทใช่ไหมอ่าแต่ถ้าว่า อ่าเราไปรับเองถึงที่อ่ะอืม ถ้าไปรับเองถึงที่ประหยัดสองร้อยยี่สิบเลยต่อลังนะคะแต่ถ้ามีค่าจัดส่งก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะได้กำไรนะคะหรือว่าประหยัดไปร้อยที่ ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะอันเนี้ยก็เลยเอามาฝาก เอฟ ซี ถ้าใครสนใจนะคะนมวัวแดง นมวัวแดงนะคะให้แอดไลน์ไปที่คุณอภิวัฒน์นะคะหรือคุณเดี่ยวเนาะที่เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งนะคะสามหกสอง สาม แปดแปดหกนะคะอันนี้คุณอภิวัฒน์นะคะหรือเดี่ยวนะอ่าไลน์นะคะจะขึ้นให้ ข้างล่างเลยนะคะข้างล่างคลิปนะคะ อ่ะวันนี้นะคะหลายท่านอาจจะถามมานะคะว่าหวยใต้ดินนะคะอันเปอร์เซ็นต์อันตัวไหนแล้วก็เลขที่คุณจ๋าชอบตัวไหนนะคะแล้วก็จะมีเลขพลิกชีวิตนะคะที่เอามาฝากในวันนี้แล้วก็ถ้า วันนี้อ่ะเว็บเปิดอ่ะก็ให้แทงได้เลยนะคะ ซึ่งยังไงก็เดี๋ยวมาดูแนวทางไปพร้อมกันนะคะ อ่ะสำหรับนะคะนมเนาะนมวัวแดงนะคะที่อ่าจะได้ แจ้ง เอฟ ซี ไปนะคะตั้งแต่ต้นคลิปเนาะก็หนึ่งลังนะคะจะมีอยู่หกแพ็คนะคะหกแพ็คนะหรือสามสิบหกกล่องนั่นเองแล้วหนึ่งลังนะคะราคาเนาะถ้าหากว่าพูดถึงราคาที่ประหยัดนะคะอ่าอันนี้นะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะค่าจัดส่งเจ็ดสิบก็รวมเป็นสองร้อยสิบบาทเนาะ แต่ว่าถ้าประหยัดนะคะคือถ้าเราให้ทางคุณเดี่ยวจัดส่งนะคะจะประหยัดไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าเราไปรับเองนะคะจะประหยัดถึงสองร้อยยี่สิบบาทดังนั้นนะคะ เอฟ ซี แอดไลน์มาได้เลยนะคะชื่อคุณเดี่ยวอ่ะมาดูนะคะแนวทางนะซึ่งวันนี้นะคะถ้าเว็บเปิดนะคะเว็บเปิดปุ๊บนะคะมันจะปิดปั๊บเลยนะคะเจ้ามือนี่ก็จะโหดอะไรนักหนานะคะทำไมโหดจังนะในงวดนี้นะคะ
เนาะ
ตัวแรกนะคะของแอดกระแตที่ให้ฝากไว้นะคะนั่นก็คือหนึ่งสามเก้านะคะหนึ่งสามเก้า สองตัวหนึ่งสามสามเก้าแล้วก็หนึ่งเก้านะคะอันนี้นะคะถ้าเว็บเปิดให้แทงได้ในชุดนี้นะอ่าอันนี้ฝากไว้ต่อมานะคะใต้ดินนะใต้ดินนะคะแน่นอนว่าเลขนี้น่าจะอั้นนะอืมความเชื่อนะคะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยน่าจะอั้นมีแปดสองกับแปดสามนะคะ อันนี้ความน่าน่าจะนะคะต่อมานะคะเลขอะที่จ๋ามักคักๆนะคะจะเป็นศูนย์สามแปดนะคะแล้วก็แปดแปดศูนย์นะสามตัวนะคะสามตัวสองหางนะสามตัวสองหางศูนย์สามแปดนะคะแล้วก็แปดแปดศูนย์ถ้าชุดสองตัวจะเป็นศูนย์สามสามแปดศูนย์แปดนะคะแล้วก็หนึ่งเจ็ด อ่ะอันนี้ที่จ๋ามักคักๆนะคะให้เพื่อนๆอ่ะดูนะคะดูติดไว้ไว้แนวทางด้วยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า แนวทางอ่ะแต่ละงวดนะมาเยอะนะแต่ถ้าจ๋าบอกจ๋าจับชุดไหนอะไรอย่างเงี้ยก็จดไว้ก่อนนะถ้าไปโดนใจแบบว่าหุยชอบมากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จัดตัวนั้นเน้นๆไปนะคะ อ่ะอันนี้นะคะเลขพลิกชีวิตนะคะ เลขพลิกชีวิตเนี้ยจะเป็นสามเจ็ดห้านะคะสำหรับงวดนี้สองตัวสามเจ็ดเจ็ดห้าสามห้าก็คือตัดมาจากชุดสามตัวนะคะชุดสองตัวเนี้ยจะตัดมาจากสามตัวอ่ะอันนี้นะคะในวันนี้จ๋าก็เลยฝากเอาตัวเลขนะมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนเดี๋ยวยังไงนะคะถ้า เอฟ ซี ท่านไหนนะคะสนใจนมวัวแดงนะคะนมวัวแดงนมแท้นะนมแท้จะเป็นนมเอ่อโคนะคะที่ไม่ผสมนมผงนะ อ่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เอฟ ซี นะก็เดี๋ยวไปดูคลิปนะคะที่ นมวัวแดงเนี้ยนะเขาได้ทำการ จัดส่งนะคะหรือว่าขนส่งเนาะ ถ้าใครสนใจนะคะให้แอดไลน์ไปที่นะคะไลน์ของคุณอภิวัตรหรือคุณเดี่ยวนะคะที่เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง สามหกสอง สามแปดแปดหกนะคะโทรนะคะโทรไปติดต่อคุณเดี่ยวได้ได้เลยหรือว่าจะแอดไลน์ไปสอบถามนะคะถึงราคาการจัดส่งนะคะหรือว่า ถ้าอยู่ใกล้สามารถไปรับเองได้ไหมเพื่อที่จะมาจัดส่งมาค้าขายนะคะหรือว่าอยู่ไกลนะคะค่าจัดส่งนะคะเจ็ดสิบบาทมีค่าจัดส่งเจ็ดสิบบาทต่อลังนะคะ หนึ่งลังนะคะมีสามสิบหกกล่องเนาะก็ถ้าเราซื้อร้านค้าก็น่าจะแพงแต่ว่าถ้าบวกลบคูณหารแล้วเราจะถ้าร้านค้าเนาะจะได้กำไรที่สี่บาทกว่าๆนะคะถ้ามีค่าจัดส่งแต่ถ้าไม่มีค่าจัดส่งโอ้ได้แบบเต็มที่เลยนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะก็แอดไลน์ไปสอบถามคุณเดี่ยวได้นะคะที่ไลน์จ๋าขึ้นให้นี้นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รักจ๋าตลอดมานะคะยังไงขอให้เฮงนะคะในงวดวันที่สิบหกเมษายนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปทานนมจืดกันนะคะนมจืดนมวัวแดงนะคะกันให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะใครอยากมีกระดูกที่แข็งแรงก็ให้ทานนมจืดนะคะเอาไว้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ